สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ เพิ่งออกจากร้านแอเรีย34มานะคะ เราไป test กาแฟ เอสเปรสโซ่ที่แอเรีย34แล้วก็สุดท้ายต้องมาจบที่ร้านคราวนี่นะคะ ก็เป็นร้านในดวงใจ แต่ว่าเมื่อกี้กินเอสเปรสโซ่ช็อตไปแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้แบบตบด้วยกาแฟแรงๆ แล้วก็ขอเป็นแบบเปลี่ยนเป็นกาแฟเย็นดีกว่านี้ก็เป็น คาปูชิโน่เย็น กาแฟแต่ร้านก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันจริงๆนะ คือแบบ เรากินร้านคือเมื่อกี้ไปกินร้านแอเรีย34ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนไปร้านแอเรีย34ใช่ไหมก็ กาแฟเขาจะแบบน่าจะเป็นกาแฟผสมนะ ระหว่างอาราบิก้ากับโรบัสต้ามันจะให้ความขมเข้มแล้วก็แบบแรงชัดแล้วแบบ ดื่มแล้วใจสั่นอะแต่ว่าคราวนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า นุ่มนะคะ นุ่มค่ะเนี่ยได้รสชาติแบบความนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ Enjoy your meal same to same to นะคะ ก็วันนี้นะคะมาที่ร้านคราวนี้ก็ เป็นเมนูที่สั่งบ่อยที่สุดก็จะเป็นนี่ กุ้งคั่วพริกเกลือนะคะไข่ดาวสุกนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากนะเป็นเมนูแนะนำเลยใครมาก็ต้องแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จริงๆวันนี้ไปที่ร้านแอเรีย34เสร็จปั๊บก็ได้คุยกับพี่ สุทธิพันธ์ คือเหมือนช่วงนี้ก็จะต้องเรียนทฤษฎีเพิ่มเติมในเรื่องของกาแฟนะคะ แล้วก็ คือมันก็ลึกซึ้งอยู่นะทฤษฎีกาแฟค่ะมันลึกซึ้งอยู่แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกยากอะไรแต่มันรู้สึกสนุกในการที่จะเรียนรู้เรื่องของกาแฟเรื่องของน้ำที่ต้มกาแฟเรื่องของเครื่องที่ใช้ชงเรื่องของระยะเวลาเรื่องของการบดคั่วเมล็ดกาแฟอะไรเงี้ยมันมีความสุขอะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์นะคะ แล้วก็ แต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อวานไป แต่สไตล์ที่น้ำหนึ่งชอบนะคะ กาแฟที่น้ำหนึ่งชอบจริงๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนี้สไตล์กาแฟที่น้ำหนึ่งชอบก็คือเป็นแต่ละคนก็จะชอบกาแฟเหมือนกันใช่ไหมน้ำหนึ่งชอบกาแฟที่มันนุ่มลึกแล้วก็ชุ่มคออะไรเงี้ยค่ะ มันรู้สึกแบบอบอุ่นอะไรเงี้ยนะชอบนะขอบคุณค่ะคุณสุเทพค่ะ ก็วันนี้เมื่อกี้วันนี้คือกินกาแฟไปแก้วนี้แก้วที่2นะแก้วแรกก็คือเอสเปรสโซ่แต่ว่ามันไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึงใจมันบอกไม่ถูกแต่อาจจะไม่ใช่สไตล์ของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าวันก็มาก็ให้พี่ติ๊ก <laughs> ทำกาแฟเย็นนะคะ คาปูชิโน่เย็น สวัสดีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทานข้าวต่อก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอน้ำหนึ่งจะไปร้านเพลสไดมอนด์นะคะ เป็นร้านที่ อาจารย์แนะนำมาว่าต้องไปเพราะว่าเป็นกาแฟนอกเป็นกาแฟ อีกและอีกแบบหนึ่งอะราคาก็จะอีกขั้นหนึ่งเราจะได้รู้ว่ากาแฟนอกอะเป็นแบบไหนเพราะว่า ทุกวันนี้เรากินกาแฟแม้แต่สตาร์บัคเองยังเป็นกาแฟอาราบิก้าจากเชียงราย ดังนั้นเราก็จะยังไม่แบบ รู้สึกว่า อยากจะลองกาแฟนอกดูสักทีนึงนะคะแก้วหนึ่งก็ budget ก็เริ่มประมาณ200เนาะถือไป300พอละนะคะแล้วก็ ไปลองกาแฟอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็เข้าไปกินกาแฟเสร็จวันนี้ก็วันพรุ่งนี้ก็งบประมาณในการ test กาแฟก็หมดละนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะผมไม่ชอบกาแฟนะแต่ผมชอบคุณ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเอคือจริงๆแล้วน้ำหนึ่งอาจจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เพราะว่า เป็นภูมิแพ้แล้วเมื่อคืนคือได้นอนแค่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนี่แหละนะคะ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็เนี่ยตาคือยังแบบเบลอๆล้าๆอยู่แต่แบบ กาแฟแก้วแรกเมื่อกี้มันไม่ทำให้หนึ่งรู้สึก fresh ขึ้นเลยอะแต่กาแฟแบบคือมันยิ่งทำให้รู้สึกว่า drop อะแต่ว่าแบบว่านะร้านคราวนี้ก็คือเป็นร้านที่แบบ มันชื่นใจอะชื่นใจนะ ชื่นใจโอเคนะคะ คุณหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็ อ่ะบรรยากาศร้านนะคะ คุณทอส เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะตอนนี้ตาเบลอๆละเบลอๆแล้ว พูดอะไรไม่ออกตอนเนี้ยหิวข้าวอยากกินข้าว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านนี้นะคะนี่คุณเจนี่นะคะ บาริสต้าของเรา นี่วันนี้อุ้ยรวมน้ำหนึ่งก็จะทานเป็น ข้าวกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ